สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการการประเมินขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกๆ ท่าน กระผมนายวรุธ วงษ์อินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนธารทองพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชานาฏศิลป์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ระดับปริญญาโทจากสาขาศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปฏิบัติการสอนในรายวิชานาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีชั่วโมงสอนตามตารางจำนวน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เสนอขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะในตำแหน่งชำนาญการ สภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์ พบว่าในปัจจุบันความนิยมของนักเรียนในการเรียนวิชานาฏศิลป์นั้นน้อยลง สาเหตุอาจมาจากเพราะการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบเดิมๆ ที่เน้นไปที่การบรรยายและการปฏิบัติตามครูผู้สอนเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นกระผมจึงได้หาแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนวิชานาฏศิลป์ จากเดิมที่ให้นักเรียนฟังการบรรยายและปฏิบัติท่ารำตามครูผู้สอน เปลี่ยนมาเป็นให้นักเรียนได้ทดลองคิดและประดิษฐ์การแสดงขึ้นมาเอง และมีการสืบเสาะหาความรู้เพื่อเป็นเหตุผลประกอบในการสร้างสรรค์นาฏกรรม โดยนำรูปแบบการแสดงนาฏศิลป์อีสานมาเป็นเมนหลักในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ เพราะเป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถเข้าถึงง่าย ทั้งในด้านจังหวะท่ารำที่ไม่มีแบบแผนตายตัว และที่สำคัญนักเรียนคุ้นชินมาตั้งแต่กำเนิด เพราะนักเรียนส่วนใหญ่เติบโตอยู่ในสังคมอีสาน ทำให้นักเรียนสามารถรับรู้วิถีปฏิบัติขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานได้อย่างถ่องแท้ จึงเป็นที่มาของการจัดการเรียนรู้เรื่องการประดิษฐ์ท่ารำจากท่าทางของผู้คนในชีวิตประจำวัน โดยได้เลือกวรรณกรรมอีสานเรื่องคูหลูนางอั้วมาเป็นกรอบแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน และได้ตั้งคอนเซปต์ขึ้นมาในชื่อวรรณกรรมลำนำอีสาน การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้มุ่งแก้ไขปัญหาอยู่ด้วยกัน 2 ประเด็น คือ 1. ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์ให้มีความสนุกสนานและมีความท้าทายมากยิ่งขึ้น โดยเปลี่ยนให้ผู้เรียนมาเป็นผู้คิดผู้ลงมือปฏิบัติ โดยได้นำประสบการณ์ที่ครูผู้สอนได้จัดขึ้นไปเป็นภูมิรู้ในการสร้างสรรค์ผลงาน เกิดจินตนาการและถ่ายทอดผลงานได้อย่างอิสระ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความหมายและความงดงามของวรรณกรรมได้อย่างถ่องแท้และสร้างสรรค์ สำหรับเหตุผลที่เลือกคูหลูนางอั้ว เพราะว่าวรรณกรรมเรื่องนี้ถูกจัดอยู่ในประเภทละครโศกนาฏกรรม การสวมบทบาทและการสื่อสารอารมณ์ของตัวละคร เน้นไปที่การสะเทือนอารมณ์ ซึ่งบทเพลงประกอบการสร้างสรรค์นี้เลือกที่จะเล่ามุมมองของตัวละครที่ชื่อว่านางอั้ว ซึ่งในจุดนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องทำการวิเคราะห์อารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร รวมไปถึงท่าทางของตัวละคร การใช้อุปกรณ์ประกอบการแสดง ผ่านบทเพลงฮอยฮัก ซึ่งเป็นบทเพลงที่สร้างสรรค์มาจากวรรณกรรมเรื่องคูหลูนางอั้ว สามารถนำการวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ไปสร้างสรรค์เป็นท่ารำและนำเสนอผลงานได้อย่างเป็นธรรมชาติ ประเด็นที่ 2 ครูผู้สอนมีความตั้งใจที่อยากจะปลูกฝังเจตนารมณ์ในการสืบสานอนุรักษ์มรดกอีสานให้กับนักเรียน รวมถึงสร้างจิตสำนึกในการรักและหวงแหนวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนเอง และทำให้บรรยากาศในชั้นเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไป นักเรียนเกิดความสนุกสนานในการทำงาน เกิดทักษะกระบวนการกลุ่ม มีการระดมความคิดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมไปถึงเกิดจินตนาการ และสามารถถ่ายทอดผลงานได้อย่างมีคุณภาพ เมื่อผลงานสำเร็จนักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง รวมถึงซาบซึ้งในวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเอง กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่กระผมนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับ กระผมนำรูปแบบการสอนทักษะปฏิบัติของแฮโรเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือขั้นตอนเลียนแบบ ในขั้นนี้นะครับครูและนักเรียนมีการทบทวนความรู้เดิมในสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับทฤษฎีนาฏยประดิษฐ์ รวมถึงทบทวนวรรณกรรมเรื่องคูหลูนางอั้วที่นักเรียนได้ไปศึกษามา จากนั้นนะครับร่วมกันวิเคราะห์และระดมความคิดผ่าน Poll Everywhere นะครับเกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์ของตัวละคร ท่าทางและการใช้อุปกรณ์ประกอบการแสดง ผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่าฮอยฮัก ซึ่งเป็นบทเพลงที่สร้างสรรค์มาจากวรรณกรรมเรื่องคูหลูนางอั้ว จากนั้นนะครับนักเรียนชมการสาธิตการประดิษฐ์ท่ารำประกอบเพลงฮอยฮักจากครูผู้สอน ซึ่งในตอนนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตการกระทำที่นักเรียนจะต้องกระทำได้ รับรู้และสังเกตรายละเอียดต่างๆ แต่ยังไม่ครบถ้วน แต่ก็สามารถบอกขั้นตอนและรายละเอียดการกระทำนั้นๆ ได้นะครับ สู่ขั้นตอนที่2ครับก็คือขั้นตอนการลงมือทำตามคำสั่ง ในขั้นตอนนี้นะครับนักเรียนก็จะลงมือปฏิบัติท่ารำตามครูผู้สอน โดยแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่ม ปฏิบัติท่ารำตามครูผู้สอนไปจนถึงครึ่งเพลงแรก จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการถัดไปครับ กระบวนการที่3ครับขั้นตอนกระทำอย่างถูกต้องสมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มแยกย้ายกันลงมือประดิษฐ์ท่ารำต่อจากครูผู้สอนในช่วงครึ่งเพลงหลังนะครับ โดยนำอุปกรณ์ที่ครูเตรียมไว้ให้เนี่ยมาสร้างสรรค์ท่ารำประกอบ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะครับครูก็ได้ให้ผ้าสบายนะครับมาเป็นตัวอย่างในการประดิษฐ์ท่ารำนะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนที่ 4 คือขั้นตอนการแสดงออก ในขั้นนี้นะครับนักเรียนนำเสนอการประดิษฐ์ท่ารำของแต่ละกลุ่มหน้าชั้นเรียน พร้อมกับรับฟังข้อเสนอแนะจากครู และเพื่อนกลุ่มตรงข้ามในการพัฒนาต่อยอดงานให้เกิดความสมบูรณ์ครับ เข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 ครับ ขั้นตอนการกระทำอย่างเป็นธรรมชาติ ในขั้นนี้นะครับนักเรียนสามารถนำเสนอผลงานที่มีความสมบูรณ์ในรูปแบบวิดีโอ โดยมีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง TikTok โดยรูปแบบการนำเสนอผลงานนั้น มีเงื่อนไขในการนำเสนอดังนี้นะครับ 1. นักเรียนจะต้องสร้างสรรค์ผลงานให้มีความสมบูรณ์ 2. มีการสร้างสรรค์ท่ารำ 3. มีการแปรแถว 4. มีการใช้อุปกรณ์ประกอบการแสดง และ 5. มีการดำเนินเรื่องและนำเสนอเรื่องได้อย่างสร้างสรรค์และเป็นธรรมชาตินั่นเองครับ สำหรับประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนะครับ นอกจากบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์จะดีขึ้นแล้วนะครับ ยังทำให้นักเรียนนั้นสนุกสนานกับการทำกิจกรรม เกิดทักษะกระบวนการทำงานกลุ่ม ทักษะด้านการคิดสร้างสรรค์ ทักษะด้านศิลปะการแสดง รวมไปถึงทักษะการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าใน part ของการนำเสนอผลงานนักเรียนนะครับ ผมได้ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบวิดีโอ โดยสร้างสรรค์จากการใช้โทรศัพท์มือถือ และนำเสนอผลงานผ่านช่องทาง TikTok ซึ่งเป็นช่องทางที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ผู้ใช้โซเชียลในปัจจุบันนี้นะครับ โดยรูปแบบของการนำเสนอนะครับ ผมก็เปิดโอกาสให้นักเรียนนั้นนำเสนอผลงานได้อย่างอิสระและก็สร้างสรรค์นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากผู้ใช้งาน TikTok ที่เข้ามารับชมผลงานของนักเรียน ซึ่งเป็นการบูรณาการการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ เสริมสร้างทักษะให้นักเรียนใช้มือถืออย่างคุ้มค่า สามารถสร้างรายได้ในอนาคต รวมไปถึงสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของพลังอำนาจละมุน หรือซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดจากการสร้างนาฏกรรมจากวรรณกรรมในท้องถิ่นของตนเอง กระจายไปสู่วงกว้างได้ในอนาคตครับ สุดท้ายนี้กระผมนายวรุธ วงษ์อินทร์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนธารทองพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและประเมินผลงานในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณครับ